เครื่องบินครับท่าน นี่ดีสิคือเครื่องบินครับ เอ่อ ที่ภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหาร ที่มาของคำว่า คำพอดีครับ ที่มาของคำว่าคำพอดีครับ นี่ นี่คำพอดี คำทั้งนี้กับคำทั้งนี้ก็เลยอยู่ครับ หินยางใหญ่เลยนะเนี่ย หินยางใหญ่ครับ ที่มาของคำพอดี นี่ของน้อยแบกของใหญ่ได้ครับ นี่ ใหญ่หินยังใหญ่ หินน้อยๆนึงอยู่ข้างล่างครับ ของน้อยแบกของใหญ่ไผว่าเฮ็ดบ่ได้ครับ ธรรมชาติเฮ็ดมาแล้ว นี่น้อยๆกิ้วๆนึงข้างเทิงใหญ่ครับหนักเป็นตันสองตัน อยู่ข้างล่างน้อยๆที่มาของคำพอดีครับ เราสิเห็นสัจธรรมว่าคำพอดี มันเป็นจั่งใด